พี่อ้อมนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ให้พี่อ้อมนะคะ นั่งรับลมหน้าบ้านเย็นมากเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวจะเจน จะเจนจะเจนจะเจน ค่ะนั้นพี่อ้อมขอลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนกัน นี่ก็ครบชั่วโมงแล้วนะคะ ขอบคุณเอเซอร์แอนดรอยนะคะ ที่เข้ามาทักทาย อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด love ให้พี่อ้อมด้วยนะคะ 4 ล้านคนขอบคุณมากค่ะ พูดคุยทักทายกันได้นะคะ อีกแป๊บหนึ่งพี่อ้อมจะลงไลฟ์แล้วนะคะ เจน เดี๋ยวมองเข้าไปในบ้านจะไปไหนแล้วเนี่ย น้องจะซื้อหมอนแล้วนะ ขอบคุณ 4 ล้านคน 7 ล้านหัวใจนะคะ ที่กด love ให้ วันนี้เรามาชมบรรยากาศสบายหูสบายตากันนะคะ วันนี้ก็กำลังจะมืดแล้วนะคะ พี่อ้อมขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ 3 ล้านคนที่อยู่เป็นเพื่อนกัน จนถึงชั่วโมงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ